สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ซั่วหอยเด้อจ้า มื้อนี้มากับน้องตุ้ยเด้อจ้ามากันสองคนเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือเลยน้องตุ้ย มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเข้ากับเกี่ยวข้าว อืม แซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บแบบสองคนมื้อนี้ อยู่ไสมื้อนี้นั่งอยู่ไส
อ่าบ่รู้คือกันจ้ะ
นั่งอยู่สวนปาล์ม มื้อนี้ระเบ้อบ่ได้มา แต่เอาเอื้อยระเบ้อมา อืม หอยเยอะแฮงมื้อนี้ รู้อยู่ว่าหอยหยัง
หอยเชอรี่
หรอ
น่าสิแม่นจ้ะ
อืม ลมก็แรงแรงพี่น้อง เข้ายามหนาวแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
<coughs> หน้าก็เริ่มแตกแล้ว หน้าน้องตุ้ยแตกปะ
บ่รู้คือกันจ้ะ
จริงๆนี่ชื่อหยังเป็นหยังเอื้อยวุ้นคือเอิ้นตุ้ย
ที่ชื่อจริงๆก็คือโฟกัสจ้ะ
อ้าวแล้วรู้อยู่เป็นหยังเอื้อยวุ้นคือเอิ้นตุ้ย
อืมตะกี้หนูอ้วนจ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้เด้
จ่อย
ก็เลยได้ชื่อตุ้ย ฉายาเอื้อยวุ้นเด้
อืม อ้วนจ้ะ
บ่อ้วนก็ต่วนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเฮ็ดเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากจ้ะ ใช่ไหม
หึ ต่วนกับอ้วนก็คืออ้วน ต่วนก็แปลว่าอ้วน ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่เมืองนอกเลย
เพราะว่ามันหนาวแรงแม่นใช่ไหมล่ะ
แม่นจ้ะ ถ้าไปอยู่เมืองนอกมันแข็งบ่
หิมะตกด้วยจ้ะ
มันน้องตุ้ยรู้จักหิมะนำบ่
รู้จักครับ
อืม ประเทศไทยมีหิมะบ่
บ่มีจ้ะ
ถ้าบอกว่ามีนี่สิเชื่อบ่
บ่เชื่อจ้ะ
อะ
ถ้ามันมีจริงพี่น้องก็เห็นระวังหิมะเป็นไง
ถามพี่น้องประเทศอื่นมา ว่าประเทศอื่นมีหิมะบ่ น้องตุ้ยอยากเห็นหิมะบ่
อยากจ้ะ
อยากเห็นหิมะ เอาแม่หอยน่ะหอยหน่วยใหญ่ๆเลย มื้อนี้สิเบิดอยู่บ่สองคนทำ
บ่รู้จ้ะหอยก็หลายเนาะ
อืม เอาเอา อันนี้เขาเอิ้นผักหยัง
จักกะ
บ่แม่นกะหล่ำปีบ่
บ่รู้คือกันจ้ะ
น้องตุ้ยอายุจักปีแล้ว
แปดจ้ะ
หนาวเลยเนาะ
เออเดี๋ยวจะอายุจักปี
เอื้อยอายุ สองขวบจ้ะ
สิบสองจ้ะ
อะฮะ
เฮ้ย ได้วะ
คิดสิ ถ้าถือไข่บาทหนึ่ง
บ่อยาก
เทื่อเดียวสามเทื่ออ่ะสามเทื่อ
มีสามคำ
อืม บ่มีให้เลือกนะ
อืม ไม่ไม่เลือกนะ
แปดเก้าสิบ
สิบเก้า
อันนั้นมหกเลยนะ
เอ๊ะ สิบเจ็ดแม่นบ่
มห้า อ่าอีกอีกคำถามหนึ่ง เอาแม่ บ่ได้เทบาทหนึ่ง
สิบสามแม่นบ่ แม่นแน่นอน แม่นบ่
คือมันยังสิบสองเหรอ ยังบ่ฮอดวันเกิดเลย อ่ะถ้าวันเกิดถือให้เลยอีกบาทหนึ่ง
มีหยังบ้าง เดือนหยังบ้าง
บอกว่าเคยถ่ายถ่าย
ฮะ
ถ่ายถ่าย บอกแค่ถ่าย
บอกเดือน
อืม
มา
เป็นหยัง
<laughs>
น่าวะ
หนาว สวบก่อนแล้ว
สรุป ถ่ายถ่ายถ่ายสุดเลย
ตายซึ่งบ่ กุมภาแม่นบ่
ครูได้สอนภาษาไทย
คุยอยู่
ถ่ายสุดเลย
ถ่ายสุด
อืมพฤศจิกา ธันวามกรา เลือกมา
มกรา เป็นบ่
อืมธันวา
อ่ะเอื้อยว่าน้องเกิดเดือนหยัง
พฤศจิกา
ผิด
อ๋อ ไหนไหวมาสิเดี๋ยวว่าเออจำได้อยู่
มีพฤศจิกา ธันวาตุลา
ตุลา
วันที่
สิบ
ผิด
สิบเอ็ด
ผิด
ใบมา
สอง
อ่ะเออบอกให้ใบ
มีสองแล้วก็สามแล้วก็ห้า
กระซองแล้วเนาะตุ๋ยกระเสเลยแหละ หืม ว่าสิเบิดบ่
บ่เบิดจ้ะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มเลยจ้ะ
เออกับอิ่มคือกัน ยังติดข้างคือบ่บอกเลย
ไหน <laughs> ขอโทษด้วยจ้ะที่บ่บอก
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลด้วยจ้ามื้อนี้มากินกันสองคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหมุนกับน้องตุ๋ยนำเด้อจ้า มื้อนี้ห้อยกะลายเนาะพี่น้องน้อยน้อยกินบ่เบิด ขอบคุณแม่ๆ เอฟ ซี เลย
สำหรับคลิปนี้
บ่ขอบคุณขอบคุณแม่ๆ เอฟ ซี เออ
<laughs> ขอบคุณแม่แม่
ขอบ
เอฟ ซี
สุขุสุขคน
สุขุสุคน
ที่มาติดตามให้น้องตุ้ย
ที่ ที่มาติดตามน้องตุ้ยและเอ้ยวุ่นเอ้ยว่าย พ่อดำแล้วก็แม่นุกแล้วก็ระเบ้อน้ำเลยจ้า
อือฮึ จ้าลำลำรวยๆถูกหวยและเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ